ฉีดปุ๊บตายหาคาเข็มเลยจ่ายไปเลยสิบล้าน ผมเชื่อเลยคนไทยแม่งพร้อมใจกันไปฉีดเลยตายไม่เป็นไรตายเพื่อชาติ นะแต่ถ้าตายจริงๆก็เพื่อครอบครัวเอาเงินให้ครอบครัว ตาย จ่ายสิบล้านคือฉีดปุ๊บตายหาคาเข็มเลยจ่ายไปเลยสิบล้าน ผมเชื่อเลยคนไทยแม่งพร้อมใจกันไปฉีดเลยตายไม่เป็นไรตายเพื่อชาติ นะแต่ถ้าตายจริงๆก็เพื่อครอบครัวเอาเงินให้ครอบครัว ถ้าพิการคุณก็ดูแลเขาดูแลหนี้สินเขาว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ที่ยังแก่ เลี้ยงเอ่อส่งเสียลูกจบไปเลยยันม หกปริญญาตรีการตายอ่ะมันน้อย หนึ่งแสนคนต่อหนึ่งคนเท่านั้นหนึ่งล้านคนก็สิบคนคิดตามนะ หนึ่งล้านคนก็สิบคน สิบล้านคนก็ร้อยคนว่าเจ็ดสิบล้านคนถ้ามันฉีดทั้งประเทศเลยนะซึ่งมันไม่ฉีดไม่ถึงประเทศก็ประมาณก็เจ็ดพันล้านใช่ไหม แจกได้นี่ ผมเชื่อเลยว่าคนไทยแม่งแห่กันไปฉีดเลย ฉีดปุ๊บตายฮะชักเข็มปุ๊บตายจ่ายเลยสิบล้าน แต่ถ้าฉีดปุ๊บอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เกิดมีเอฟเฟกต์ คุณจะว่าอ้างว่าเป็นโรคนู่นโรคนี่คุณก็จ่ายสักล้านหนึ่งอ่า ก็เงียบกันไป เกิด ง่อยเปี้ยเสียขาพิการคุณก็รับใช้ ส่งบ้านส่งรถมันจะสักกี่บาทกันเอาให้เต็มที่เลยอัดตรงนี้เลย คนจะแห่กันมาฉีดคุณหาวัคซีนมาให้ได้เหอะ ฉีดทุกคนเดี๋ยวธุรกิจเศรษฐกิจมันก็ดีเองคุณสั่งเปิดเหมือนเหมือนเดิมกันแล้วกันแต่ขอให้ฉีดให้ได้ทุกคนก่อน แล้วถ้าใครมี fake news อ่า fake news ที่ทำลายรัฐบาลคุณก็ออกกฎอัยการศึกก็ได้จับแม่งประหารไปเลย อ่า ฆ่าแม่งสักสี่ห้าคน เดี๋ยวก็เงียบใครปลอมแปลงเอกสารราชการก็ฆ่าแม่งไปเลย ง่ายดีตายสักสี่ห้าคนนะเชือดไก่ให้ลิงดู ดูที่ใครจะกล้า จบไหม